บายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีเด้อพี่น้อง กลับสบายดีตอนค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศภายในงาน ตอนนี้เรากำลังทอด ขาไก่อยู่พี่น้อง ทอดนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ทอดแต่เช้าพี่น้อง ยังบ่แล้ว 20 โลเนาะ แบ่งกันทอดกับอันสาวไลพี่น้อง สาวไลเพิ่นทอดน่อง เฮาทอดขา อันนี้สิเป็นน่องพี่น้อง น่องน่ะสิขายดีเลยพี่น้อง ทอดนำเบิดเลย เด้พี่น้อง ยังหน่อยหนึ่ง อันนี้ทอดปลา ทอดปลาก็เหลือแค่นี้นะพี่น้อง เด้ อันนี้น่องไก่เหลือเท่านี้นะพี่น้อง น่องไก่ 10 โล
ได้แล้ว ทอดปลา มาสนใจปิ้งไก่นะเนาะ
ฮะ
มาสนใจน่องไก่กับปิ้งไก่ เอ้ย ปิ้งไก่ น่องมันเขาอิ่มแล้ว เอ้ย
ทอดปลา
เขาอิ่มแล้ว
แม่น เป็นอะไรสูตรนี่แซ่บอยู่
แซ่บ
สาวไลก็ทอดจนหน้ามันพี่น้อง หาก็มีเวลากินข้าว
ทอดแต่เช้า
เอายังนะ เอาน่องมันนี่ เอาให้ ตีนมันได้อะบ่ ทอดไว้เพื่อย่อแขก แขกมาเรื่อยๆพี่น้อง ฮะ แต่สิได้ย่อหรือบ่ ทันอยู่บ่พี่น้อง นั่งข้ามข้างยังได้นี่
อิ่มเว้ย
มา มาพี่มาทอดไก่อันต้นนี้นะ บ่ต้องนั่งซื่อๆเด้อ มาใส่งานเลยนี่ ว่าหยอกหลานสาวพี่น้อง เพราะว่าหยอกว่าอีหลีนี่ เอาขะล่นให้แน่ หลานสาวคนงาม
เป็นงานธรรมดาเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวพ่อ
เคี่ยวพร้อม นางว่าอยากได้ผัวพี่น้อง นางบ่อยากได้เอ็น อยากมีผัว
อยากได้เมีย อยากได้ผัว
ผัวนี่เท่าใดก็บ่อั้น
เท่าใดก็บ่อั้น 10 คน 20 คนก็บ่อั้น คันเขาบ่เถียงกัน
<laughs> นางว่าพี่น้อง
ย่านแต่เขาเถียงกันพี่น้อง
ตอนแรกก็บ่ค่อยมีคนมานะพี่น้อง พู้นแหละ มืดพู้นแหละ คนจั่งสิหลายแหน่ เพิ่นมาเล่นไฮโล เล่นไพ่ ฮะ จักหน่อยเอาขึ้นเด้อนี่ นี่นาง คุณนาย เอากับตัวนี้ขึ้นละ เหลืองอ้อยๆ งามคักพี่น้อง
เอาขึ้นเลยเนาะ
แม่น เอาขึ้นเลย
โทรศัพท์ครับพี่น้อง สิตกแล้ว มาเฮ็ดเทื่อเดียวนี่สิตกแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เอาตัวห่างๆ ติคุณนาง
ตัวนี้
คุณนางเอื้อย
ตัวนี้บ่ได้
น้ำมันมันจะได้สะเด็ดค่ะ
เสด็จเร็วแล้วครับ
สีเหลืองอำลามพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นขาไก่ อ้าย ใส่ซาเอื้อยเอาขึ้นแล้วพี่น้อง มันเหลืองงามเลย
ใส่บ่อนแช่อยู่นี่บ่
แม่ใส่นี่ นี่ วางหั้นแล้ว แล้วก็มาตัวนี้ขึ้น เอาขึ้นแน่น่ะนะ เอาขึ้นแน่คุณหญิง
มีคนละภาคครับ ตกที่ดีครับพี่น้อง อันนี้ซูนปุ๊บตกปั๊บอันนี้เลย
มาซะ เฮาสิเอาไปไว้ตัวนี้
ผักเรียกตำหูในตู้ ทำแขน
ใส่
เจ้าบ้าน หายัง หากุ้ง หาน้องสาว ฮะ เอาอยู่ตู้เย็น เอามาใส่
ตัดผ้ามาที เบิ่งพี่น้อง ว่าเงียบส่ำใด สาวๆ พากันกินหยัง
สวัสดีป้าลุง
บ่าวขวัญตำหุ่ง น้องไก่เด้อ คือบ่เอามากิน
สบายดีพี่น้อง
หรือว่ากินเบิดแล้ว
บ่มากินปลาร้ามันปวดหัว
เออ
กินแต่ตำหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้านั่งกิน
ปวดหัว เบิดมื้อเบิดเว็นตำหุ่ง
ท้องโขกเลย โขกที่ท้องกับเกลี้ยงนี่แหละ
ตำหุ่งนี่
ตำหุ่งนี่แหละ กุ้งมันยังงาม
ช่วงบ่มีคนพักพี่น้อง พากันนั่งพักค่ะ มื้อแลงเนาะ จักหน่อยพุ้นแหละ แขกก็บ่ค่อยมีเนาะ
มื้ออื่น
อื่นมื้อส่งสการเนาะ มื้อปลงศพพี่น้อง ส่วนมื้อวันอาทิตย์นะเป็นมื้อตั้งแจกเพิ่นเนาะ มื้อตั้งแจก อื่นพุ้นแหละคนสิหลาย
ตำหุ่งก็เบิด
นี่เขาเอาหาผักมาลายหยัง สลัดกับผักเสริมหอมแซ่บหอม
อืม
ผักกะหล่ำครับ
สลัดแล้วมันแซ่บ
ผักสลัด
มันบ่ขมเนาะ
ผักอันกะหล่ำ
ฮะ
ว่านคม
มื้อนี้นะบ่ขม
กับผักอันนั้นเนี่ย
ถ้ามันอิ่มน้ำมันก็บ่ขม มันผักบ่พอน้ำนะขม
ผักกาดห่อ
กาดห่อนะ ขาวๆนะ
โอ้ย ตกใจเนี่ย
ให้สาวเอื้อยทอดถาพี่น้อง เฮียนเฮ็ดบัดได้ผัวจังสิได้เฮ็ดให้ผัวกิน
ระดับนี้แล้วมันก็ต้องหาสิแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่หาก็สิบ่ได้ผัวแล้ว
แม่น เฮียนเฮ็ดเอา ขนาดผัวว่าสาวเอื้อยทอดไก่กินแหน่
ธรรมดาเลยพี่น้องเนาะ คนอยากได้ผัวก็หัด
ผัวเขา ไผเห็นคือแซ่บใช่ไหม หอยนี่
เอาเบิดเลยเนาะ อ่ะเนาะ
พอดี หมดแถวนี้ มันเหลือนี่เอา เดี๋ยวอาสิลองทอด เอาผักมาทอด แซ่บแซ่บ
ตายเลยนะ
นี่บรรยากาศภายในบ้านพี่น้อง เจ๊ดำเฮ็ดหยังเจ๊ดำ
สดๆ ใหม่
กุ้งเต้นนะ
แม่น
ลืมบอก
กุ้งเต้นมาหาบ่เต้นเลยตอนนี้
เบิ่ง
ตอนเอามาใหม่นะยังเต้นอยู่
คืองามแท้นะ เอามาใส่
สวย
ไผเอามาให้
ลืมบอกของเทนนี่ลืม
บ่จักหอดพวงมาให้
ไผโพสีแม่
จักผู้ใดบ่จัก
แล้วก็บ่บอกเลย
ก็บ่ได้บอกเลย ไปมาแล้วว่ามันคือชวดว่า ลืมใส่ผ้าเว้น
กุ้งนะ
เออ ของเราหมัก นี่ใส่ช่องตัวนี้เฮ้ย ใส่ช่องนั่นใส่ตัวนี้บ่ได้บ่
มีหม่องจะใส่ไหมเนี่ย สองกระทะพอดีแหละ เถื่อสุดท้าย
เวลาไฟอ่อนเราไปกินข้าว
กระทะนี้กระทะเดียวเขาเบิดมั้ง
แม่นเบิดแล้ว เบิดแถวนี้แหละน้องเอ้ย
โอ้ยกระโดดแต่
โอเค ทอดแล้ว เฮ้ย อย่าบ่ฮอดมื้อแลงหรอกนะเฮ้ย บ่ฮอดหรอกเนาะ
โอ้ยเอ้ย ขอควันจิโชว์ฝีมือถ่าซีมเด้อ
ซีมอย่าเอ้ย ผสมกับเข้ม
อื้อหือ
อะไรซีบูรสชาติแล้ว
คืออะไรได้ สิได้ผัวบัดนี้แหละ
บ่ธรรมดาอะไรพี่น้องเอ้ย
คุยกันดึงๆไม่ได้ผัวนะ
ต้องอยากได้ผัว ถ้าบ่อยากได้ก็คือสิบ่เฮ็ด
เออแต่ละคืนนั่ง
<laughs> เฮ็ดหยัง
ไปนอนนา
เฮ็ดแนวกินนี่
กินแล้ว
นั่งใกล้ๆเปิดลำโพง
หลานสาว
ร้านซาวเดียวพี่น้องเที่ยวเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย
วันนักว่าร้าน
มีหลานสาวเดียวเขี้ยวกะโม
ร้านชาเดียวเที่ยวบนบ้าน
มีผัวอยู่บนบ้าน
บ่แม่นเที่ยวทั่วบ้านในเที่ยวเบิดบ้านได้ค่ะ
เที่ยวบนบ้าน
มันเป็นรวมหมดบ้านถูกป่ะ
รวมผัดบ้าน
อ่ะผม
แสดงว่าบ่ปานใด
บ่เกี่ยวบนบ้านสิไปไส
ยังนั่งอยู่ผู้เดียวซะบ่
โอ้ยนางอยู่ทงหน้าผู้นางพันในเขาบ้าน
ทงหน้า บู๊ยอันนี้นี่เดือนนี้สิขาเดือนสี่พวกเดือน
นะอันนี้นะคะบ้านทูเมอร์เด้อค่ะคุณอาค่ะ
จังหวะเที่ยวบนบ้านนะเพราะบ้านนางบ้านหลังเดียว
แม่ ไม่ได้ไปแต่ที่สภาพก็อยู่คนเดียว
อืม
อืม
บ่แล้วอันนั่งเที่ยวผู้เดียวนั่งก็บ่คือบ้านก็บ่เที่ยวบนบ้าน มีช้าสูง
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับศิลาแล้วพี่น้องก็พอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจกับเราด้วยพี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามช่องเจกับเราเนาะ จนฮอดหมื่นซับเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ขอ
ติดตามเด้อพี่
โอ้ยทางนั้นก็
ให้อยู่ดีมี
น้องสาว
อีบุ้ง
แฮง
เอื้อยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ก็อีบุ้ง
ร่ำรวยร่ำรวยสุขคนจ้า